แนะนำบทอัล-ฮะดีด บทนี้เป็นบทมาดานียะห์มียี่สิบเก้าโองการ ที่ให้การสนใจต่อการตราพระราชบัญญัติการอบรมและการชี้แนะการสร้างสังคมอิสลามให้ตั้งอยู่บนรากฐานแห่งหลักการศรัทธาที่บริสุทธิ์และมัญญาตอันดีงาม บทอัล-ฮะดีดได้กล่าวถึงเรื่องสำคัญสำคัญสามเรื่องกล่าวคือ หนึ่ง จักรวาลทั้งมวลนั้นเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ พระองค์เป็นผู้ทรงสร้าง และผู้ประดิษฐ์ผู้บริหารตามที่พระองค์ทรงประสงค์ สอง จำเป็นต้องเสียสละชีวิตและสิ่งมีค่าเพื่อเชิดชูศาสนาของอัลลอฮ์ สาม วาดภาพข้อเท็จจริงของโลกนี้ว่า ไม่มีสาระปราศจากแก่นสารและเป็นสิ่งที่ลวงตาเพื่อมิให้มนุษย์หลงระเริงต่อมัน บทได้เริ่มด้วยการกล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของพระผู้สร้างทุกสิ่งในจักรวาลเช่นต้นไม้ก้อนหินมนุษย์สัตว์แร่ธาตุต่างๆย่อมแซ่ซ้องสดุดีต่อพระองค์ ทุกสิ่งจะกล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ยืนยันถึงความเป็นเอกภาพของพระองค์ ต่อจากนั้นได้กล่าวถึงลักษณะอันงดงามของอัลลอฮ์และบรรดาพระนามอันสูงส่งของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นโดยไม่มีเริ่มต้น ทรงท้ายสุดโดยไม่มีอวสาน ทรงปรากฏตัวด้วยร่องรอยแห่งสิ่งที่ถูกสร้างมาของพระองค์ ทรงซ่อนเร้นสิ่งที่ไม่มีผู้ใดรู้ถึงธาตุแท้แห่งข้อเท็จจริงของพระองค์ และพระองค์คือผู้ทรงสร้างมนุษย์และผู้กำหนดจัดเตรียมจักรวาล โองการต่างๆต่อมาได้เรียกร้องเชิญชวนบรรดามุสลิมให้เสียสละ มีใจกว้างขวางและบริจาคในทางของอัลลอฮ์เพื่อให้บรรลุสู่ความมีเกียรติและความสูงส่งแห่งกิจการอิสลาม ดังนั้นจำเป็นแก่ผู้ศรัทธาที่จะต้องต่อสู้เสียสละด้วยชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อให้ได้มาซึ่งความสันติสุขในโลกนี้และผลตอบแทนในโลกหน้า บทนี้ได้กล่าวถึงผู้ศรัทธาและพวกกลับกลอกสำหรับบรรดาผู้ศรัทธานั้นแสงสว่างได้ฉายออกมาข้างหน้าและรอบๆตัวของพวกเขา ส่วนพวกกลับกลอกนั้นก็จะคลำหาทางในความมืดเช่นเดียวกับที่พวกเขามีชีวิตอยู่ในโลกนี้คล้ายกับเดรัจฉานที่อยู่ในความมืดแห่งอวิชชาความผิดพลาดและการหลงทาง บทนี้ได้กล่าวถึงข้อเท็จจริงของโลกนี้และข้อเท็จจริงของปรโลกและได้วาดภาพของโลกทั้งสองไว้อย่างละเอียดโลกนี้เป็นที่สูญสลายไม่ยั่งยืนไม่ถาวรเสมือนกับพืชพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์ซึ่งได้งอกเงยอย่างเต็มที่เมื่อได้รับน้ำฝนแล้วมันจะมีสีเหลืองเหี่ยวแห้งร่วงโรยจนกระทั่งกลายเป็นเศษชิ้นไร้คุณค่า เมื่อลมพัดมามันก็กระจัดกระจายปลิวไปตามสายลม ส่วนปรโลกนั้นเป็นโลกแห่งความจีรังคงอยู่ตลอดไป ไม่มีความเหน็ดเหนื่อยและความยากลำบากไม่มีความทุกข์ยากและความกังวลใจ บทนี้จบลงด้วยการกล่าวถึงเป้าหมายของบรรดาศาสนาทูตใช้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์และให้เจริญรอยตามแนวทางที่ถูกต้องของบรรดาศาสนาทูตและบรรดานบีของพระองค์ บทนี้ได้ถูกขนานนามว่าบทอัลฮะดีษ เพราะได้กล่าวถึงเหล็กในบทนี้ซึ่งมันเป็นพลังของมนุษย์ในยามสงคราม เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในการก่อสร้างอาคารบ้านเรือน เหล็กนำไปใช้ในการสร้างสะพาน และตึกรามบ้านช่องเหล็กใช้สำหรับทำโล่ดาบและหอกและนำไปใช้ในการทำรถถังเรือดำน้ำปืนใหญ่และอาวุธอื่นๆอีกมากมาย
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
สิ่งที่อยู่ในบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินต่างแซ่ซ้องสดุดีแด่อัลลอฮ์และพระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณ
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
อำนาจเด็ดขาดแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินนั้นเป็นสิทธิของพระองค์ พระองค์ทรงให้เป็นและทรงให้ตายและพระองค์เป็นผู้ทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่ง
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
พระองค์ทรงเป็นองค์แรกและองค์สุดท้ายและทรงเปิดเผยและทรงเร้นลับและพระองค์เป็นผู้ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง
هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
พระองค์คือผู้ทรงสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินในระยะเวลาหกวัน และพระองค์ทรงสถิตอยู่บนบัลลังก์พระองค์ทรงรู้สิ่งที่เข้าไปในแผ่นดิน และสิ่งที่ออกมาจากแผ่นดิน และสิ่งที่ลงมาจากฟากฟ้าและสิ่งที่ขึ้นไปสู่ฟากฟ้า และพระองค์ทรงอยู่กับพวกเจ้าไม่ว่าพวกเจ้าจะอยู่ณแห่งหนใด และอัลลอฮ์นั้นทรงเห็นสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ
له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور.
อำนาจอันเด็ดขาดแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินนั้นเป็นสิทธิของพระองค์และการงานทั้งหลายถูกนำกลับไปยังอัลลอฮ์เท่านั้น
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
พระองค์ทรงให้กลางคืนเข้าไปในกลางวันและทรงให้กลางวันเข้าไปในกลางคืนและพระองค์เป็นผู้รู้สิ่งที่อยู่ในทรวงอก
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
พวกเจ้าจงศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และจงบริจาคในทางของอัลลอฮ์จากสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้พวกเจ้าเป็นตัวแทนของมัน ดังนั้นบรรดาผู้ศรัทธาและบรรดาผู้บริจาคในหมู่พวกเจ้านั้นสำหรับพวกเขาจะได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
และไฉนเล่าพวกเจ้าจึงไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งๆที่รอซูลได้เรียกร้องให้พวกเจ้าศรัทธาต่อพระผู้อภิบาลของพวกเจ้า และแน่นอนพระองค์ได้ทรงเอาสัญญากับพวกเจ้าแล้วหากพวกเจ้าเป็นผู้ศรัทธา
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرءوف رحيم.
พระองค์เป็นผู้ประทานโองการอันชัดแจ้งลงมาแก่มุฮัมมัด บ่าวของพระองค์เพื่อนำพวกเจ้าออกจากบรรดาความมืดสู่ความสว่าง และแท้จริง อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงเอ็นดูผู้ทรงเมตตาเสมอต่อพวกเจ้า
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
และไฉนเล่าพวกเจ้าจึงไม่บริจาคในทางของอัลลอฮ์ทั้งๆที่มรดกแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินนี้เป็นของอัลลอฮ์ย่อมไม่เท่าเทียมกันในหมู่พวกเจ้านั้น มีผู้บริจาค และได้ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ก่อนการพิชิตนครมักกะฮ์ ชนเหล่านั้นย่อมมีฐานะสูงกว่าบรรดาผู้บริจาคและต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ หลังจากพิชิตนครมักกะฮ์และอัลลอฮ์ได้ทรงสัญญาความดีงามสวนสวรรค์แก่ทั้งสองฝ่าย และอัลลอฮ์นั้นทรงรอบรู้สิ่งที่พวกเจ้ากระทำ
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
ใครคือผู้ที่อัลลอฮ์จะให้ยืมบริจาคในทางของอัลลอฮ์ด้วยการยืมที่ดีแล้วพระองค์ก็จะทรงเพิ่มผลบุญแก่เขาและเขาจะรับรางวัลอันมีเกียรติคือสวนสวรรค์
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
วันที่เจ้าจะได้เห็นบรรดาผู้ศรัทธาชายและบรรดาผู้ศรัทธาหญิง รัศมีของพวกเขาจะฉายแสงณเบื้องหน้าของพวกเขา และทางเบื้องขวาของพวกเขาจะมีเสียงกล่าวว่า วันนี้มีข่าวดีแก่พวกเจ้า คือสวนสวรรค์อันหลากหลาย มีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านอยู่เบื้องล่าง โดยพวกเขาจะพำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลนั่นคือชัยชนะอันยิ่งใหญ่
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
วันที่พวกกลับกลอกชายและพวกกลับกลอกหญิงจะกล่าวแก่บรรดาผู้ศรัทธาว่า จงมองมายังเราเถิดเพื่อเราจะรับแสงสว่างของพวกเจ้าด้วย จะมีเสียงกล่าวว่า จงหันหลังกลับไปทางข้างหลังของพวกเจ้าเพื่อแสวงหาแสงสว่างเอาเอง ขณะนั้น ก็จะมีกำแพงที่มีประตูบานหนึ่งมาขวางกั้นระหว่างพวกเขา ด้านในของมันนั้นมีความเมตตาและด้านนอกของมันด้านของ พวกกลับกลอกมีการลงโทษ
ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
พวกเขาพวกกลับกลอกจะร้องเรียกเขาทั้งหลาย บรรดาผู้ศรัทธาว่า พวกเราไม่ได้เคยอยู่ร่วมกับพวกเจ้าดอกหรือ เขาทั้งหลายกล่าวว่าแน่นอนแต่ว่าพวกเจ้าได้ทำลายตัวของพวกเจ้าด้วยการกลับกลอกและพวกเจ้าคอยสิ่งที่เกิดขึ้นแก่บรรดาผู้ศรัทธาและพวกเจ้าสงสัยในเรื่องของศาสนา และความหวังที่เลื่อนลอยได้หลอกลวงพวกเจ้าจนกระทั่งพระบัญชาของอัลลอฮ์ได้มีมาและมันชัยฏอนได้ล่อลวงพวกเจ้าเกี่ยวกับอัลลอฮ์
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
ดังนั้น วันนี้การไถ่บาปจะไม่ถูกรับจากพวกเจ้า และจากบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา ที่พำนักของพวกเจ้าคือไฟนรก มันเป็นสถานที่อันเหมาะสมแก่พวกเจ้าและมันเป็นทางกลับที่ชั่วร้ายยิ่ง
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
ยังไม่ถึงเวลาอีกหรือสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาที่หัวใจของพวกเขาจะนอบน้อมต่อการรำลึกถึงอัลลอฮ์และสิ่งซึ่งได้มีลงมาคือความจริง และพวกเขาอย่าเป็นเช่นบรรดาผู้ได้รับคัมภีร์มาก่อนนี้ แล้วช่วงเวลาได้เนิ่นนานเกินไปแก่พวกเขา ดังนั้นจิตใจของพวกเขาจึงได้แข็งกระด้าง และพวกเขาส่วนมากจึงเป็นผู้ฝ่าฝืน
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
พึงทราบเถิดว่าแท้จริง อัลลอฮ์นั้นทรงให้แผ่นดินมีชีวิตชีวาหลังจากที่มันแห้งแล้งแน่นอนเราได้ทำให้สัญญาณทั้งหลายแจ่มแจ้งแก่พวกเจ้าแล้วเพื่อพวกเจ้าจะได้ใช้สติปัญญาใคร่ครวญ
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
แท้จริง บรรดาผู้บริจาคชายและบรรดาผู้บริจาคหญิง และพวกเขาได้ให้อัลลอฮ์ยืม บริจาคในทางของอัลลอฮ์ด้วยการยืมที่จะมีผลบุญเพิ่มให้แก่พวกเขาและสำหรับพวกเขาจะได้รับรางวัลอันมีเกียรติ
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
และบรรดาผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และบรรดารอซูลของพระองค์ ชนเหล่านั้นพวกเขาเป็นผู้สัตย์จริง และเป็นผู้เสียสละชีวิตณที่พระผู้อภิบาลของพวกเขาสำหรับพวกเขาจะรับรางวัลของพวกเขาและแสงสว่างของพวกเขาส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและปฏิเสธโองการต่างๆของเราชนเหล่านั้นเป็นชาวนรก
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
พึงทราบเถิดว่าแท้จริงการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่อื่นใด เว้นแต่เป็นการละเล่นและการสนุกสนานร่าเริง และเครื่องประดับและความโอ้อวดระหว่างพวกเจ้าและเป็นการแข่งขันกันสะสมทรัพย์สินและลูกหลานเปรียบเสมือนดังน้ำฝนที่ การงอกงามของพืชผลยังความพอใจให้แก่กสิกรแล้วมันก็เหี่ยวแห้งเจ้าจะเห็นมันเป็นสีเหลืองแล้วในที่สุดมันก็จะกลายเป็นเศษชิ้นแห้ง ส่วนในปรโลกนั้นมีการลงโทษอย่างสาหัสและมีการอภัยโทษและความโปรดปรานจากอัลลอฮ์และการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่อื่นใดนอกจากความสุขที่หลอกลวงเท่านั้น
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
จงเร่งรีบสู่การขออภัยโทษจากพระผู้อภิบาลของพวกเจ้า และสวนสวรรค์ซึ่งความกว้างของมันประหนึ่งความกว้างของชั้นฟ้าและแผ่นดิน ซึ่งถูกจัดเตรียมไว้สำหรับผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นั่นคือความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซึ่งพระองค์ทรงประทานให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا أنفسكم إلا في كتاب إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير.
และจะไม่มีเคราะห์กรรมอันใดเกิดขึ้นในแผ่นดินนี้และไม่มีแม้แต่ในตัวของพวกเจ้าเองเว้นแต่ได้ถูกบันทึกไว้ก่อนที่เราจะบังเกิดมันขึ้นมาแท้จริงนั่นมันเป็นการง่ายสำหรับอัลลอฮ์
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور.
เพื่อพวกเจ้าจะได้ไม่ต้องเสียใจในสิ่งที่พวกเจ้าต้องสูญเสียไปจากพวกเจ้า และไม่ดีใจต่อสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้แก่พวกเจ้าและอัลลอฮ์นั้นมิทรงชอบผู้หยิ่งยโสและผู้คุยโวโอ้อวด
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
คือบรรดาผู้ตระหนี่และสั่งสอนคนให้ตระหนี่ และผู้ใดที่ผินหลังให้แท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงพอเพียงและทรงได้รับการสรรเสริญ
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
โดยแน่นอนเราได้ส่งบรรดาศาสนาทูตของเรามาพร้อมด้วยหลักฐานอันชัดแจ้ง และเราได้ประทานคัมภีร์และความยุติธรรมลงมาพร้อมกับพวกเขา เพื่อมนุษย์จะได้ดำรงอยู่ในความเที่ยงธรรม และเราได้มีเหล็กขึ้นมาเพราะมันมีความแข็งแกร่งมากและมีประโยชน์มากมายแก่มนุษย์ และเพื่ออัลลอฮ์จะได้ทรงรู้ถึงผู้ช่วยเหลือพระองค์และศาสนาทูตของพระองค์โดยทางลับแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงพลังผู้ทรงอำนาจ
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون.
โดยแน่นอน เราได้ส่งนัวและอิบราฮิมมาและเราได้ทำให้ลูกหลานของเขาทั้งสองเป็นนบีและเราได้ประทานคัมภีร์มาให้ดังนั้นบางคนในหมู่พวกเขาก็เป็นผู้ที่อยู่แนวทางที่ถูกต้อง แต่พวกเขาส่วนมากก็เป็นผู้ฝ่าฝืน
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
แล้วเราได้ส่งบรรดาศาสนาทูตของเราติดตามร่องรอยของพวกเขาและเราได้ส่งอีซาบุตรของมารยามตามมาและเราได้ประทานคัมภีร์อินญีลให้แก่เขาและเราได้กำหนดความสงสารและความเมตตาให้เกิดขึ้นในจิตใจของผู้ที่ปฏิบัติตามเขา ส่วนการถือสันโดษนั้นเราไม่ได้บัญญัติขึ้นมาแก่พวกเขาเว้นแต่พวกเขาประดิษฐ์มันขึ้นมาเพื่อแสวงหาความโปรดปรานของอัลลอฮ์ แต่พวกเขาไม่ได้เอาใจใส่เท่าที่ควรและเราได้ประทานรางวัลของพวกเขาแก่บรรดาผู้ศรัทธาในหมู่พวกเขาแต่พวกเขาส่วนมากเป็นผู้ฝ่าฝืน
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم.
โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงยำเกรงอัลลอฮ์และจงศรัทธาต่อศาสนาทูตของพระองค์เถิด พระองค์จะทรงประทานความเมตตาของพระองค์ให้แก่พวกเจ้าเป็นสองเท่าและจะทรงให้มีแสงสว่างแก่พวกเจ้าเพื่อพวกเจ้าจะได้ดำเนินชีวิตและจะทรงอภัยโทษให้แก่พวกเจ้าและอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ
لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
ทั้งนี้เพื่อชาวคัมภีร์จะได้รู้ว่าพวกเขาไม่มีอำนาจเหนือสิ่งใดในความโปรดปรานของอัลลอฮ์และแท้จริงความโปรดปรานนั้นอยู่ในอุ้งพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ซึ่งพระองค์ทรงประทานมัน เทคซึ่งพระองค์จะทรงประทานมันแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงกรุณาอย่างใหญ่หลวง